เขาพูดกับใครบางคนที่ออสการ์มองไม่เห็น มันทำร้ายหัวใจของคนอ่อนแอและทำให้คนแข็งแรงหยิ่งเกินไป เสียงตอบกลับเป็นเสียงผู้หญิง แต่นายก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ถือไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มยิ้มเศร้า ใช่ และฉันก็เกือบลืมว่าฉันเป็นใครเพราะมัวแต่ทำตามภารกิจ ตอนที่ฉันทิ้งหนังสือนั่นไปฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเปิดร้านหนังสือธรรมดา และให้เด็กที่ยังมีจินตนาการ เป็นคนตัดสินว่าเวทมนต์สมควรกลับมาหรือไม่ หลังผ่านบททดสอบแห่งเงามืด ออสการ์และลูเมียเดินลัดเลาะออกจากหุบเขา เส้นทางกลายเป็นทุ่งหญ้าสีครามมีแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ผลึกโปร่งแสง ในมือนั้นออสการ์กำสร้อยหินแห่งความทรงจำไว้แน่น เขารู้สึกว่าบางสิ่งข้างในมันสั่นเบาๆ เหมือนกำลังจะปลดล็อก ลูเมีย ผมรู้สึกว่าสร้อยนี่กำลังจะเปิดอะไรบาง